พระคาถาครอบ โอมกูจะครอบแผ่นฟ้า และแผ่นดิน กูจะครอบพระสมุทร และ สายสิญจน์ กูจะครอบ พระอินทร์ และพระพรหม กูจะครอบพระยม และพระกาฬ กูจะครอบพระจัตุโลกบาลทั้งสี่ กูจะครอบทั้งตัวกู กูเป็นลูกปู่สมิงไพร ครูกูจึงใช้ให้กู เรียกคุณมน เลจามน และพระยามนอย่าได้ไปไกลจากตนกู โอมประสิทธิแก่ตัวกูสวาหะ พระคาถาบทนี้ใช้ได้ทุกประการ ใช้ทำน้ำมนต์รดก็ได้ ใช้ครอบคาถา ทั้งหลายก็ได้ ไม่แปรปรวนเลย ถึงใครมีของดี ก็แพ้แก่เรา มะ หาเราแล